สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆต่างใจหายเมื่อปิดตำนานรายการ Master Key เวทีแจ้งเกิด หลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทยนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี โดยรายการเทปล่าสุด Master Key ยินดีต้อนรับพิธีกรอย่างนีโน่เมธานี ก็ได้ออกมาร้องเพลงร่วมกับจตุรงค์และตั๊ก ศิริพร โดยร้องเพลงไม่ต้องมีคำบรรยาย เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อรายการ Master Key มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี อีกทั้งในช่วงท้ายรายการนีโน่เมธานี ก็ได้กล่าวความรู้สึกว่า ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการทุกท่านที่ติดตามรายการมา ยี่สิบเจ็ด ปีจริงๆ ก่อนจากกันก็ไม่มีอะไรนอกจากจะอวยพรวันปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จและความเจริญ ในนามของบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน ขอให้ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ อำนวยแก่ท่าน ไม่เจ็บไม่จน ให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ และขอให้ทุกคนอยู่อย่างเป็นสุข ล่าสุดตลกสาวสวยอย่างตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดนั้นก็ได้โพสต์ไอจีอำลารายการ Master Key ปิดตำนาน ยี่สิบเจ็ด ปี ขอจดจำตลอดชีวิต ซึ่งงานนี้เธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่า ดีใจและภูมิใจที่สุด ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในตำนานของรายการที่ยืนยาวเคียงคู่ประชาชนมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี Master Key พี่ตั๊กจะเก็บความทรงจำอันแสนภูมิใจนี้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ท่ามกลางเหล่าชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใจหายตามๆกัน ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก ที News ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ